สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่การติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆยังมีเรื่องราวค้างคาใจในความรู้สึกของคุณที่อยากได้รับกับการแก้ไขกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ยังลืมเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณไม่ได้นะมันเหมือนกับการที่เราเป็นฝ่ายที่ดูแลหรือทุ่มเทในวันนั้นเราเป็นฝ่ายที่ให้ใจกับเขาในเต็มที่ในเกินร้อยหรือการที่เต็มในความรู้สึกซึ่งกันและกันของเราที่มอบให้กับคนคนหนึ่งการ move on การเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดการเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือมีพลังงานไพ่การที่เราเป็นฝ่ายที่เดินหันหลังเป็นฝ่ายที่เราถอยออกมาในความรักความสัมพันธ์กับสิ่งที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ไว้ใจกับเขาในวันนั้นตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเราที่กำลังเสียใจกับการกระทำของคนคนหนึ่งที่ทำให้ความรู้สึกของเราต้องเจ็บปวดนะครับเป็นพลังงานไพ่สิบไม้เท้าการแบกภาระความรับผิดชอบหรือการที่เราเดินถอยหันหลังเดินออกมากับสิ่งที่เราอาจจะเคยทุ่มเทกับเคยห่วงใยคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทำให้ถึงเป้าหมายชัยชนะในตัวของคุณเองนะชาวธาตุไฟเป็นคนที่มีความ active ตัวเองหรือความทุ่มเทความรับผิดชอบในตัวเองสูงมีพลังงานไพ่ความคิดถึงความโหยหาหรือมีพลังงานการที่เรายังคิดถึงหรือเป็นฝ่ายเขาคนนั้นที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ฝากความคิดถึงมากับสายลม ขอโทษในความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมานะครับเป็นพลังงานไพ่แปดเหรียญแปดเหรียญคือการที่เราอาจจะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องการเงินความรับผิดชอบในตัวของเราเองหรือการที่เราตั้งหน้าตั้งตาที่จะมีเงินเก็บเงินก้อนหวังถึงอนาคตในวันข้างหน้าของของเราหรือการเก็บออมของเรานะการที่เราอาจจะเป็นพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวานะครับเป็นพลังงานไพ่การที่มีพลังงานไพ่การอธิษฐานขอพรหรือช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจจะมีการที่เราไปฟังเทศน์ฟังธรรม นับถือศาสนาที่เรานับถือก็ได้นะการที่มีสติแล้วจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆที่ไม่ดีกับชีวิตของเราไปได้นะการแก้ไขที่ดีที่สุดคือการแก้ไขที่ความรู้สึกของเราเองแต่ความรู้สึกมันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่กำลัง คิดทบทวนตกตะกอนแห่งความคิดว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเราเป็นฝ่ายที่ทำเพื่อเขาเราอยากได้รับกับคนที่เอาใจใส่กับคนที่ดูแลเดอะชริยอตกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านความเข้มแข็งทหารตำรวจความอดทนการเดินทางนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำคุณบอกคุณเอาคอหัวใจของคุณดวงหนึ่งที่เคยบอกช้ำที่เคยเสียใจคุณขอกลับคืนมาตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่รักตัวเองมากขึ้นเป็นฝ่ายเราที่ดูแลตัวเองมากขึ้นถ้วยใบนี้หรือหัวใจที่มอบให้ใครสักคนหนึ่งเราอยากได้รับกับความอบอุ่นและดูแลในหัวใจหรือมีคนที่กำลังอธิษฐานขอพรให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดไปมีไพ่ของ Nine of Cups กัลยาณมิตรหรือมีคนที่กลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันหรือมีไพ่แห่งการที่ในตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเอาใจใส่คนรอบๆข้างของคุณคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วสร้างความอบอุ่นให้กับคนรอบๆข้างหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนการยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปปัญหาเข้ามาเพียงใดมีหนึ่งดาบเนี่ยปัญหาจะคลี่คลายชัดเจนในตัวของคุณเองนะหรือการที่เราอาจจะไปรับรู้ความเป็นจริงและความเป็นไปกับอดีตที่ผ่านมามีคนที่โกหกมีคนที่ปิดบังมีคนที่ซ่อนเร้นเราอาจจะรับรู้มาหมดแล้วนะความลับที่ไม่มีในโลกนะครับไม่มีความลับที่อยู่ในโลกนี้นะอาจจะเป็นการที่คนคนหนึ่งอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังกลับมาเคลียร์ใจหรือกลับมาชัดเจนนะครับเป็นพลังงานให้สเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ เป็นไพ่ของความเข้มแข็งความแข็งแกร่งในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทำได้ด้วยตัวของคุณเองในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างด้วยตัวของคุณนะคุณเป็นคนที่มีความสามารถคุณเป็นคนที่มีความเป็นประสบการณ์ที่สูงในตัวของคุณเองนะครับการดูแลของคุณหรือกะ กะตอนเนี้ยคุณเป็นฝ่ายที่เข้มแข็งและไม่ไม่เหมือนเดิมแล้วแต่ก่อนเราอาจจะเคยตามเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนแต่ตอนนี้จะเป็นฝ่ายคนคนหนึ่งที่ต้องกลับมาขอโทษในสิ่งที่เขาเคยทำผิดเคยทำพลาดเคยทำพังไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ในการป้องกันรักษาในการฟื้นฟูในตัวของคุณเองมีความหวังมีความฝันมีสิ่งที่เราจะต้องทำในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะคุณเป็นคนที่มีความที่มีการทำในช่วงนี้คือการที่เราสร้างแรงบันดาลใจหรือความอบอุ่นในตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่การที่สื่อสารกับความเข้มแข็งในความรู้สึกของเรานะเป็นพลังงานไพ่การที่มีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่เป็นไฟไฟคือความมุ่งมั่นคือความมุ่งหวังคือการที่เรามีการที่ เราเป็นตัวตนของเราเองนะชาวธาตุไฟเป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆนะครับเป็นพลังงานไพ่การนำทางนะครับการนำทางแห่งความรู้สึกความมั่นใจพลังงานของไพ่สัญลักษณ์การความมหัศจรรย์ที่ลึกลับในตัวของคุณเองมีสัญลักษณ์หรือความรู้สึกหรือการที่เราอยู่ในสถานะที่เป็นโสดในตัวของเราเองนะเราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองในวันที่คนคนหนึ่งไม่แคร์ในวันที่คนคนหนึ่งไม่เห็นคุณค่าในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่รักตัวของเราเองในวันนี้จะเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจจะเป็นฝ่ายเขาที่เสียดายจะเป็นฝ่ายเขาที่ทุกข์ทรมานใจนะครับเป็นพลังงานไพ่นอดิสคือการเปลี่ยนแปลงที่ต้องเริ่มต้นด้วยตัวของคุณเองความมุ่งมั่นความมุ่งหวังความอดทนและความตั้งใจที่จะเอาชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่างจะดำเนินตามห้วงวันเวลาและวันเวลาจะไม่มีวันหวนคืนจะมีวันเวลาที่เป็นปัจจุบันคุณจะทำวันเวลาที่เป็นปัจจุบันให้ดีที่สุดในตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่สิบใบคนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหม มีไพ่พลังงานไพ่การที่เหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดทบทวนในตัวของเขาเองอยู่หรือการที่เขาก็ไปต่อไม่ได้เขาก็ยังมีเรื่องราวค้างคาใจที่อยากเคลียร์ใจกับคุณที่อยากขอโทษที่อยากขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นมีคนที่คิดถึงคุณหนักมากโหยหาคุณหนักมากหรือเขาอาจจะเป็นอธิษฐานขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณให้อภัยให้คุณเปิดโอกาสหรือคุณกับเขายังมีบุญสัมพันธ์หรือกรรมสัมพันธ์ร่วมกันที่ยังต้องมาพบมาเจอมาผิดหวังมาพลัดพรากมาสมหวังมาทุกข์มาเศร้ามาเสียใจในเส้นทางเดินไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายความรู้สึกการพบเจอกันแล้วห่วงกันแล้วทุ่มเทกันแล้วดูแลกันแล้วนะครับการที่มาพบเจอกันมันอาจจะเป็นพลังงานการที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบมาเจอเราอาจจะมีการที่ได้มาเป็นคู่บุญคู่วาสนาต่อกันในวันหนึ่งที่คนคนหนึ่งหมดรักในวันหนึ่งที่คนคนหนึ่งหมดใจเราก็บังคับใจใครไม่ได้ในวันหนึ่งที่คนคนหนึ่งกลับมาตื่นรู้เห็นคุณเห็นค่าในความรู้สึกตอนนี้จะเป็นคนที่ถามหัวใจของคุณเองว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสคนที่เคยทำให้เราเสียใจให้เราผิดหวังกับการกระทำของเขากลับเข้ามาในเส้นทางเดินของเราอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับเป็นพลังงานให้ชาวธาตุดินการพฤษภกรธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์นะครับขอดูพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟก่อนนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่สี่ไม้เท้าการลงหลักการปักฐานการสร้างอนาคต คุณกับเขาเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตร่วมกันเคยมีแบบแผนเคยอยากที่จะมีทุกสิ่งทุกๆอย่างร่วมกันไม่ว่าจะมีบ้านมีรถมีที่ดินมีทรัพย์สินเงินทองมีครอบครัวที่อบอุ่นในเส้นทางเดินที่มีคุณและเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ห้าถ้วยความผิดหวัง ความเศร้าความเสียใจแต่มีคนที่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้อง เจ็บปวดหรือเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเสียใจ กับการกระทำของเขาคนที่ไม่ซื่อสัตย์คนที่ไม่จริงใจในวันนั้นกำลังเสียใจหรือกำลังเจ็บปวดในวันนี้นะมีพลังงานไพ่ Eight of Wands การเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสำหรับคนที่ปรับเปลี่ยนสำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่แก้ไขในการกระทำในสิ่งที่ผิดพลาดพลั้งผิดไปการแก้ไขที่ตัวตนของคนคนหนึ่งนะครับไม่มีใครแก้กรรมให้กับเราได้นะเราต้องแก้ที่ตัวของเราเองเขาอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังแก้ไขพฤติกรรมและการกระทำคุณเป็นคนที่อ่านความคิดอ่านความรู้สึกคุณรู้ถึงพฤติกรรมและการกระทำของเขาคุณรู้ถึงจิตใจลึกๆของเขาในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ความ เจ็บปวดหรือการเลิกราหรือการหย่าร้างในวันที่คุณเดินถอยในวันที่คุณเดินห่างในวันที่คุณไม่หันกลับไปมองย้อนกับอดีตที่ผ่านมาในวันนี้จะมีคนที่ทุกข์ใจมีคนที่เสียใจมีคนที่เจ็บปวดในการกระทำของเขามีพลังงานไพ่สามถ้วย Third Party หรือการที่คนเก่าๆคนเดิมๆไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาหรือการที่ไม่ได้แคร์เขาไม่ได้แคร์ความคิดไม่ได้แคร์ความรู้สึกเหมือนไปทุ่มเทเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าหรือไปพบเจอกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วมีพลังงานไพ่ Strength นะครับเป็นพลังงานไพ่การที่กลับเข้ามาของคนคนหนึ่งที่อยากกลับมาแพ้ใจของคนที่เคยรักของคนที่เคยผูกพันของคนที่เคยดูแลเขาอยากกลับมามีความรู้สึกเดียวกับคุณเขาอยากกลับมาขอโทษเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ความคิดถึงความโหยหามีพลังงานไพ่ความคิดถึงที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังหลับตาลงครั้งใดเรื่องราวต่างๆในอดีตที่แห่งความทรงจำดีๆที่มันผุดขึ้นมาในความรู้สึกของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดอยากกลับมาดูแลคุณอยากกลับมาผูกพันกับคุณอยากกลับมาทำเพื่อคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎนะครับ ทุกคนมีความอดทนทุกคนมีขีดจำกัดแห่งความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะอดทนกับเขามามากพอแล้วก็ได้นะในสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่อาจจะเป็นฝ่ายเราที่แคร์เขาเอาใจใส่เขาแต่ในสิ่งที่เราแคร์เขาแต่สิ่งที่เราสนใจเขาเขากลับไม่เคยแคร์ในความรู้สึกของเราอาจจะเป็นพลังงานการที่ใช้คำพูดคำจาไม่ดีในวันนั้นอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังกลับมาขอโทษในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปกับอดีตที่ผ่านมามีพลังงานไพ่การรักตัวเองหรือการกลับมากอดกับความรู้สึกหรือมีคนที่กำลังแอบหวงแอบหึงคุณอยู่ในตอนนี้นะอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบหวง ไม่ไม่กลัวคุณที่จะมีคนอื่นไปหรือการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ใจตัวเองในวันที่สายในวันที่ไม่มีกันในวันที่ห่างไกลกันในวันที่คุณค่อยๆเดินจากเข้าไปภาพแห่งความทรงจำกำลังเลือนลางในทุกวินาทีหรือการที่ในตอนนี้เขาอยากกลับมามีความทรงจำดีๆในวันเวลาที่เป็นปัจจุบัน The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักการพบเจอการพูดการคุยการปรับความเข้าใจสิบเหรียญความมั่นคงการเป็นครอบเป็นครัว ความห่วงใยการดูแลการเกื้อเอื้ออาทรความรักคือการให้ความรักคือความผูกพันการให้กับคนที่เรารักกับคนที่เราแคร์กับคนที่เราอาจจะได้รับกับความรู้สึกและหัวใจของเขากลับคืนมาด้วยคนที่แคร์กันคนที่รักกันคนที่พร้อมที่จะทำด้วยกันสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันคุณกับเขายังมีใจที่ผูกพันยังมีจิตที่ผูกมัดด้วยกันที่ยังตัดกันไม่ขาดหรือเป็นพลังงานการที่เขาพยายามตัดใจจากคุณเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะทำให้คุณผิดหวังในตัวของเขาไว้เยอะในตัวของเขาไว้มากแต่เขาพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความรู้สึกยิ่งรักยิ่งเพิ่มพูนยิ่งทวีคูณในตอนนี้ของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่การเฝ้ารอการแอบมองการแอบรอที่จะได้มาพบเจอกันหรือการที่วันที่เราได้มาพบเจอกันวันที่เราได้มาพูดคุยวันที่เราได้มาเคลียร์ใจมีคนที่อยากทักทายมีคนที่อยากติดต่อมีคนที่อยากพูดคุยในความรักความสัมพันธ์เขาอยากส่งข้อความมาเขาอยากรู้ใจคุณคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมคุณยังรักเขาอยู่ไหมมีพลังงานไพ่ Death Death คือพลังงานการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่หรือการที่เขารู้แล้วว่าความภาครักแห่งความรู้สึกเป็นเช่นไรเขาอยากจบกับคุณด้วยความผูกพันเขาอยากภาคกับคุณด้วยความรักและความผูกพันในตอนนี้มีคนที่รู้กับความรู้สึกที่ทนทุกข์ทรมานความหงุดหงิดความว้าวุ่นตอนนี้มีคนที่ขาดคุณไม่ได้นะมันเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ว้าวุ่นกังวลใจกลัวที่จะเสียคุณไปกลัวที่จะหันไปทางไหนแล้วไม่ได้พบเจอกับคนที่เข้าใจกับคนที่แคร์ใจกับคนที่เคยทำสร้างอนาคตกันในวันนั้นนะอ่าขอดูทางไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟ มีไพ่ของหกเหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการดูแลความห่วงใยหรือการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กลับมา support หรือความห่วงใยหรือการกลับมาคราวเนี่ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ขอโอกาสปรับเปลี่ยนขอโอกาสแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดไปในวันนั้นนะ Strength นะครับเป็นพลังงานไพ่หนึ่งถ้วยโอกาสโอกาสที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังอยากได้โอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งเขาจะไขว่คว้าโอกาสแต่กับสิ่งที่เราอาจจะมีข้อตกลงหรือการกระทำร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ความคิดถึงความโหยหามีคนที่คิดถึงคุณมีคนที่โหยหาคุณสามดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังสำนึกผิด กับสิ่งที่เขาทำลงไปอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเครียดกำลังคิดเยอะกำลังคิดสับสนวกวนในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณตั้งมากมายในวันนั้นคุณยังเปิดโอกาสหรือคุณยังให้อภัยกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดไปได้หรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆอยากหวนกลับอยากหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์เก้าเหรียญความสดใสโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณ ความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเอง คุณรู้ว่าอะไรที่ดีกับเราอะไรไหนไม่ดีกับเรา คุณเป็นคนที่ชั่งใจในความคิด คุณเป็นคนที่คิดคิดในทุกเรื่องในตัวของเราเองนะ เป็นพลังงานไพ่เก้าเหรียญนะ ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเราที่โฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองซะมากกว่า ในวันเนี้ยเราจะเป็นฝ่ายที่นิ่งๆในตัวของเราเอง ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่กำลังวิ่งตามหาความรู้สึกวิ่งตามหาหัวใจ เขาจะไขว่คว้าทุกโอกาส เขาจะไขว่คว้าที่ได้พบเจอคุณ ที่ได้เคลียร์ใจคุณ ที่ได้พูดคุยกับคุณ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงคุณ และโหยหาคุณหนักมาก ในวันที่ห่างไกล ในวันที่ไม่มีกันแล้ว ในวันที่เราอาจจะเป็นฝ่ายฝ่ายเขาที่กำลังรู้ใจตัวเอง หรือการที่กลับมาคิดถึงสิ่งเดิมๆ คิดถึงสิ่งเก่าๆ หรือเขากำลังอยู่ในสถานที่เดิมๆ ในสถานที่เก่าๆ ที่มีคุณที่เคยไปด้วยกัน ที่มีคุณที่เคยมีสิ่งสิ่งที่ดีร่วมกันในวันนั้นนะ ขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ มีไพ่ของ Judgment นะครับ เป็นพลังงานไพ่ผลวิบากกรรม กรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำ ใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้น Judgment เป็นไพ่ของการที่ตัดเท่าไหร่ก็ยังตัดกันไม่ขาด ยังมีกรรมร่วมกัน หรือยังมีสิ่งต่างๆที่คุณกับเขาเคยกระทำร่วมกัน ที่คุณกับเขาต้องมาพบมาเจอกันและกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Eight of Cups มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ เป็นพลังงานไพ่ความมั่นใจความนิ่งการนิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเรา ตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกคุณเปลี่ยนไป คุณอาจจะไม่ตามเขาแล้ว คุณอาจจะไม่งอเขาแล้ว ในวันหนึ่งที่เรานิ่ง ในวันหนึ่งที่เราหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่ง ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะพยายามเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ หรือกำลังเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ เป็นพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนนะครับเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาชัดเจน มีคนที่ยอมรับผิดในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่างแห่งการกระทำที่เขาทำไว้ เขาอาจจะเปิดเผย คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ในทุกๆเรื่องของเขาหมดแล้ว การที่รักกัน การที่เคลียร์ใจกัน ยังรักกันอยู่ไหม ยังพร้อมที่จะก้าวเดิน ยังพร้อมที่จะเคียงข้างไปด้วยกันหรือเปล่านะครับ เป็นพลังงานไพ่ Two of Cups ความรัก ความผูกพัน มีคนที่อยากกลับมาพูดคำว่าเขารักคุณ เขาแคร์คุณก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปสามดาบ เป็นพลังงานไพ่ความเสียใจ สิบไม้เท้าการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ความทุ่มเทความห่วงใย ทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขได้ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบัน เขาอยากทำวันเวลาที่เป็นปัจจุบันให้เป็นความทรงจำแห่งอนาคตที่เป็นอดีตแห่งความรู้สึกที่คุณกับเขาได้กลับมาพบเจอสิ่งดีๆด้วยการ Queen of Swords โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่า โอกาสที่มีไว้ให้กับมอบให้กับใครสักคนหนึ่งที่รู้ค่าในความรู้สึกของเรา ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลัวคุณไม่ให้อภัย กลัวคุณไม่เปิดโอกาส กลัวคุณไม่ ให้สิให้อภัยกับในสิ่งที่เขาทำนะ คุณคือ The Empress ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าใครคือคนที่รัก ใครคือคนที่แคร์ ใครคือคนที่เอาใจใส่เขาเหมือนแม่ดูแลลูกทุ่มเทให้กับเขาในทุกๆอย่างนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน The Hangman ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลัง ติดอยู่กับความรู้สึกในตอนนี้ของเขา แต่เขาอาจจะยังไม่ได้กลับมาในลงมือทำในตัวของเขาเอง ได้แต่คิดได้แต่สับสนได้แต่วกวน อยากกลับมาแต่ไม่กล้า การกลับเข้ามาแล้วการเคลียร์ใจการพูดการคุยซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่การเป็นผู้ให้หรือการช่วยเหลือในความรักในความสัมพันธ์ ความรักคือความผูกพัน การให้กับคนที่เรารักกับคนที่เราแคร์กับคนที่เราผูกพัน การดูแลหัวใจของคนที่เรารักนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Chariot มีพลังงานไพ่ Devil เป็นพลังงานไพ่ความคลั่งรัก มีคนที่อย่างมีคนที่ในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขาตื่นรู้เขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนแล้ว เพราะคุณคือคนที่ดีที่สุด เพราะคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ความผูกพันความผูกมัดหรือการที่คุณกับเขายังมี ยังมีสัญญาหรือคำผูกมัดด้วยกัน หรือบุพเพนำพาพบเจอคนที่เกื้อกูล พบเจอคู่อธิษฐาน พบเจอคู่ขอพรในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับ อ่ะขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ มีพลังงานไพ่ความเครียดความคิดเยอะความคิดมากนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือการที่มีคนที่กลับมาคิดหรือการคิดเยอะในตอนนี้ของเรานะ อาจจะเป็นฝ่ายเราที่กำลังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆที่มันคงย้อนไปไม่ได้สำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ยังมีความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมาก การปล่อยกับปัญหาและอุปสรรคไปทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะเป็นพลังงานไพ่อารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามาชั่ววูบชั่วครั้งชั่วคราว การปลดปล่อยการปล่อยวางในตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่สามไม้เท้าในความหวังในความฝันในวันข้างหน้าเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในวันนี้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณวางแบบแผนในสิ่งที่คุณวางเป้าหมายให้กับตัวของคุณเองแล้ว Knight of Cups กัลยาณมิตรการช่วยเหลือการดูแลคนที่เข้ามาช่วยเหลือคนที่เข้ามาดูแลคนที่เข้ามาเกื้อกูลคนที่เข้ามาเหมือนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ความห่างไกลหรือมีคนเก่าๆคนเดิมๆอยากกลับมาขอโอกาสการง้อหรือการเดินหน้าก่อนการ take action ก่อนของคนคนหนึ่งความที่เขาจะทำทุกๆอย่างให้คุณให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปนะมีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบคนที่มีอีโก้คนที่ฟอร์มเยอะคนที่ฟอร์มมาก กำลังกลับมานะก็อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่คิดหนักในตอนนี้ว่าจะกลับเข้ามาทำวิธีไหนที่ให้คุณเปิดโอกาสให้คุณ ให้คุณให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำผิดไปเจ็ดถ้วยความฝันความหวัง มีความฝันมากมาย มีความหวังมากมาย ที่อาจจะเป็นฝ่ายเราที่ยังไม่ได้ทำในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราฝัน หรือมีคนที่กำลังคิดถึงความฝันความหวังที่เขาอยากมีคุณในความฝันที่เป็นจริงในการพบเจอกันในทุกวันในทางเดินในเส้นทางเดินในก้าวเดินนะครับ เป็นพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกลุ่มลัคนากุมภ์คุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใคร พลังงานไพ่ความสุขความสมหวังการดึงดูดของจักรวาลนะมีพลังงานการที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับความรู้สึกเดียวกันการเริ่มต้นใหม่เขาอยากให้คุณศรัทธาในความรู้สึกของเขาอีกการที่จะให้ใครสักคนหนึ่งศรัทธาในหัวใจของเรา เราต้องใช้กะความรู้สึกลึกๆที่พูดออกมาและการกระทำต้องตรงกับความรู้สึกต้องตรงกับคำพูดต้องตรงกับการกระทำนะครับเป็นพลังงานไพ่การติดต่อเจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอย มีคนที่เฝ้ารอมีคนที่รอคอย มีคนที่รอคอยโอกาสรอคอยจังหวะที่ได้มาพบเจอ Queen of Pentacles นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Magician การเรียนรู้ ในการเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่าง มันอาจจะเป็นการที่เราได้เรียนรู้กันในทุกๆวัน เราได้การพบเจอกันในทุกๆวัน การปรับเปลี่ยนการจูนการพูดคุย การที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ กลับมาเหมือนเป็นคนที่เข้าใจในความคิดซึ่งกันและกันการแคร์ใจการอ่านกับความรู้สึกของคนที่เรารักของคนที่เราแคร์แต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาอ่านความรู้สึกอ่านความคิด หรือการที่อยู่ร่วมกันแล้วสร้างอนาคตไปร่วมกันนะจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันนะครับของชาวธาตุไฟ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ